สวัสดีค่ะ Siri Blumberg นะคะ พี่เองวันนี้พี่จะพามาดูบ้านค่ะ ที่พี่เปิด Open House วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เริ่มจากห้องไหนดีก่อน อันนี้เดินมาจากดูจากห้องโถงนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเป็น Let's take a look at home office มันจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ก็จะมีห้องนอนห้องที่หนึ่ง ห้องนอนแขกห้องที่สองค่ะ ดูห้องน้ำกันหน่อยไหม ห้องน้ำข้างในนะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็มาดู Hi Tammy.
Hi.
This is เป็นห้องครัวค่ะ ดูสิเนี่ยมี granite ด้วย แล้วก็มาดูตรงนี้กัน นี่ก็ตรงทำกับข้าวตรงนี้นะคะ แล้วก็มีนิดหน่อยทำงานด้วย แล้วก็โต๊ะทานข้าวค่ะ ดูห้องรับแขกเขาสิน่ารักไหมน่ารักมาก ๆ เลย อบอุ่นดีเนาะ แล้วก็มีเตาผิงด้วย แต่ว่าที่นี่ที่ฟลอริดาอาจจะร้อนนิดนึงเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน ก็จะมี decoration แล้วก็จะมีห้องนอนอีกห้องหนึ่งเป็นmaster bedroom นะคะ Take a peek ไปดูหลังบ้านกันดีกว่าเนาะ น่ารักไหมเขามีหมาด้วยค่ะเจ้าของคนปัจจุบันนะคะ ก็พาหมาออกมาเดินนอกบ้าน แล้วก็จะสนามหญ้า ก็ไปข้างหลังบ้านตรงนู้นเลย ก็มีเนื้อที่บริเวณก็พอสมควรเนาะเข้ามาในบ้านก่อนนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วก็ have a good day นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย